ต้นปี 2569 สำหรับผู้ที่เกิดปีชวด เป็นช่วงเวลาที่พลังชีวิตเริ่มเคลื่อนไหวแรงขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนหนูที่เริ่มออกจากโพรงหลังฤดูหนาว แม้ภายนอกอาจดูเงียบ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความคิด แผนการและการเตรียมพร้อม ปีนี้เป็นปีที่คนปีชวดต้องใช้สติ ปัญญา และความอดทน มากกว่าความเร่งรีบ เพราะจังหวะดวงไม่ได้มาแบบพรวดพราด แต่จะค่อยๆ เปิดทางให้ทีละก้าว หากรู้จักอ่านสัญญาณและไม่ฝืนชะตา จะสามารถเปลี่ยนต้นปีให้เป็นฐานสำคัญของทั้งปีได้ ช่วงต้นปี ชาวปีชวดจำนวนมากจะรู้สึกเหมือนตัวเองต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่างพร้อมกัน ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว และเรื่องส่วนตัว ความคิดจะวิ่งไม่หยุด บางวันรู้สึกไฟแรง อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่บางวันกลับเหนื่อยง่าย รู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึงฝั่ง นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะพลังดวงในช่วงนี้เป็นลักษณะแบกภาระก่อนเห็นผล ยิ่งคนที่เคยสะสมปัญหามาจากปลายปี 2568 จะรู้สึกชัดเป็นพิเศษ ด้านการงาน ต้นปี 2569 เป็นช่วงที่งานเก่า งานค้าง งานที่ยังไม่จบ จะย้อนกลับมาให้จัดการอีกครั้ง คนปีชวดจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกลับไปแก้ไข ปรับปรุง หรือรับผิดชอบสิ่งที่คนอื่นทิ้งไว้ บางคนอาจรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ทำไมภาระมาลงที่เรา แต่ในทางดวงแล้ว นี่คือการสะสมบุญวาสนาอย่างหนึ่ง เพราะสิ่งที่คุณทำในช่วงนี้ แม้ไม่เห็นผลทันที แต่จะกลายเป็นแต้มต่อสำคัญในช่วงกลางปี หากตั้งใจทำโดยไม่บ่น ไม่หนี จะมีผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเห็นความพยายาม และหยิบยื่นโอกาสใหม่ให้โดยไม่คาดคิด สำหรับคนปีชวดที่กำลังคิดเปลี่ยนงาน ต้นปีนี้ยังไม่ใช่จังหวะดีที่สุด หากจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ ควรเลือกงานที่มั่นคงมากกว่างานที่หวือหวา อย่าหลงคำพูดสวยหรู หรือรายได้ที่ดูสูงเกินจริง เพราะมีเกณฑ์เจองานที่ภาระหนัก แต่ผลตอบแทนไม่สมดุล หากอดทนอยู่กับที่เดิมอีกระยะหนึ่ง จะเห็นทิศทางชัดขึ้นหลังผ่านไตรมาสแรก ด้านการเงิน ต้นปี 2569 เงินเข้าไม่ขาด แต่เงินออกก็เร็วพอๆกัน รายจ่ายส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับครอบครัว สุขภาพ หรือการซ่อมแซม แก้ไขสิ่งที่ชำรุด คนปีชวดต้องระวังการใช้เงินตามอารมณ์ โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนอื่นเกินกำลัง ใจคุณเป็นคนอ่อน เห็นใครเดือดร้อนก็อยากช่วย แต่ต้นปีนี้ควรตั้งขอบเขตให้ชัด ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นตัวเองที่เหนื่อยและตึงมือไปตลอดช่วงต้นปี อย่างไรก็ตาม ดวงการเงินมีช่องทางเสริมเล็กๆ จากงานพิเศษ งานจ็อบ งานที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัว เช่น การพูด การเขียน การค้าขายออนไลน์ หรือการเป็นคนกลางประสานงาน หากเริ่มจากเล็กๆ และทำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยพยุงสถานะการเงินได้ดี แม้ยังไม่ถึงขั้นร่ำรวย แต่จะไม่ขาดมือ สำหรับความรักสำหรับคนมีคู่ ต้นปีนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์และคำพูด ความเครียดจากงานและภาระชีวิต อาจทำให้พูดจาแรงโดยไม่ตั้งใจ คู่ของคุณอาจรู้สึกว่าคุณห่าง เหนื่อย หรือไม่ใส่ใจ ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณแค่แบกเรื่องไว้ในใจมากเกินไป หากรู้จักเปิดใจ พูดคุยกันตรงๆ จะช่วยลดปัญหาได้มาก ความรักปีนี้ไม่ได้เสีย แต่ต้องประคองมากกว่าปล่อยให้เป็นไปเอง สำหรับคนโสด ต้นปี 2569 ยังไม่ใช่ช่วงที่ความรักหวือหวา คนที่เข้ามามักมาในลักษณะเพื่อน คนรู้จัก หรือคนที่ต้องเกี่ยวข้องกันเรื่องงานก่อน ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนา หากรีบหรือคาดหวังเร็วเกินไป มีโอกาสผิดหวัง แนะนำให้ใช้ช่วงนี้ดูใจ ดูนิสัย มากกว่าทุ่มเททั้งหมดตั้งแต่ต้น ด้านสุขภาพ คนปีชวดต้องใส่ใจเรื่องความเครียด ระบบประสาท การนอนหลับ และอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก บางคนจะมีอาการคิดมาก นอนไม่หลับ หรือปวดหัวเรื้อรัง หากปล่อยไว้อาจลุกลาม ควรหาวิธีผ่อนคลาย เช่น เดินเบาๆ ฟังธรรม ฟังเพลง หรือจัดเวลาพักผ่อนให้จริงจัง ต้นปีนี้ไม่เหมาะกับการฝืนร่างกาย ในเชิงพลังดวง ต้นปี 2569 เป็นช่วงที่คนปีชวดควรนิ่งให้เป็น ไม่จำเป็นต้องประกาศแผนชีวิตให้ใครรู้ทั้งหมด ทำอะไรเงียบๆ แต่ทำจริง จะดีกว่าพูดเยอะแล้วพลังรั่ว การทำบุญเสริมดวงในช่วงนี้ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง การบริจาคหลอดไฟ น้ำมันตะเกียง หรือช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ยากไร้ จะช่วยเปิดทางให้ชีวิตค่อยๆ สว่างขึ้น โดยรวมแล้ว ต้นปี 2569 สำหรับคนปีชวด อาจไม่ใช่ช่วงที่สบายที่สุด แต่เป็นช่วงที่สำคัญที่สุด เพราะสิ่งที่คุณอดทน ทำ และตัดสินใจในตอนนี้ จะเป็นรากฐานของโชค ความมั่นคง และความสำเร็จในช่วงครึ่งหลังของปี หากผ่านต้นปีไปได้ด้วยสติ และใจที่ไม่ท้อ ปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่คุณเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนทั้งภายในและภายนอก เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงกลางของต้นปี 2569 พลังดวงของคนปีชวดจะเริ่มเปลี่ยนจากความหนักอึ้ง เป็นความนิ่งที่มีทิศทางมากขึ้น จากช่วงแรกที่เหมือนต้องรับแรงกดดันรอบด้าน ช่วงนี้จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าอะไรควรทำต่อ อะไรควรพอ และอะไรควรปล่อยวาง คนปีชวดหลายคนจะเริ่มตื่นรู้ในใจตัวเอง ว่าสิ่งที่แบกมานานบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไปอีกแล้ว ด้านการงาน ในช่วงนี้จะเริ่มมีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก แม้ยังไม่ใช่การเปลี่ยนตำแหน่งหรือรายได้ทันที แต่จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองและบทบาท คนปีชวดจะเริ่มรู้ว่าตัวเองควรยืนตรงไหนทำอะไรถึงจะไม่เหนื่อยฟรี บางคนอาจได้โอกาสรับผิดชอบงานใหม่ งานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษ ซึ่งตอนแรกอาจรู้สึกหนัก แต่แท้จริงแล้วเป็นบันไดขั้นสำคัญ หากทำด้วยใจที่ไม่ต่อต้าน จะมีผลดีในระยะยาว
สำหรับคนที่ทำงานประจำ จะเริ่มมีคนมาขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือ หรือมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น แม้คุณจะไม่ได้พูดมาก แต่การกระทำจะเป็นตัวพิสูจน์ ดวงช่วงนี้เด่นเรื่องคนเห็นค่ามากกว่าคำชมตรงๆ อาจไม่มีใครพูดว่าคุณเก่ง แต่ผลลัพธ์ของงานจะทำให้คุณมีน้ำหนักในที่ทำงานเพิ่มขึ้น คนปีชวดที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะการลงทุนก้อนใหญ่ หรือการขยายงานแบบก้าวกระโดด ดวงยังไม่สนับสนุนการเสี่ยงแรงๆ แต่สนับสนุนการค่อยๆ วางระบบ ปรับโครงสร้างและแก้จุดอ่อน หากใครทำการค้าออนไลน์ การพูดคุย การตลาดแบบใช้ความจริงใจ จะได้ผลดีกว่าการโฆษณาเกินจริง ด้านการเงิน ช่วงนี้ยังคงเป็นลักษณะหมุนเงินมากกว่าสะสมเงินก้อน รายรับมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่จะมีรายจ่ายแทรกเป็นระยะ คนปีชวดต้องระวังเรื่องการค้ำประกัน การให้ยืม หรือการใช้ชื่อช่วยคนอื่นทางการเงิน เพราะมีเกณฑ์จะกลายเป็นภาระระยะยาว ดวงเตือนให้ใจแข็งในเรื่องเงินมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณต้องปกป้องเสถียรภาพชีวิตของตัวเอง อย่างไรก็ตาม มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งที่ทำมานาน หรือจากความสามารถเฉพาะตัว บางคนจะได้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ หรือมีคนแนะนำงานต่อให้แบบไม่คาดคิด เงินที่ได้อาจไม่มากในครั้งเดียว แต่จะมาแบบต่อเนื่อง หากรู้จักบริหารจะช่วยให้ฐานะค่อยๆดีขึ้นอย่างมั่นคง ด้านความรัก ช่วงนี้อารมณ์ของคนปีชวดจะนิ่งขึ้น แต่ลึกขึ้น คนมีคู่จะเรื่องมองความสัมพันธ์ในมุมจริงจังมากกว่าเดิม บางคู่จะคุยกันเรื่องอนาคต เรื่องบ้าน เรื่องความมั่นคง ขณะเดียวกัน บางคู่ก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากความสัมพันธ์ไหนสร้างแต่ความเหนื่อยใจ ดวงจะผลักให้ต้องตัดสินใจว่าจะปรับหรือจะพอ ไม่มีพื้นที่ให้คาราคาซังเหมือนที่ผ่านมา คนโสด ช่วงนี้จะเริ่มมีคนเข้ามาในลักษณะที่ไม่หวือหวา แต่สบายใจ เป็นคนที่คุยแล้วไม่ต้องพยายามมาก ความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตจากความเข้าใจ หากเปิดใจช้าๆ จะมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์จริงจังได้ในระยะต่อไป แต่ต้องระวังการดึงอดีตกลับมาเปรียบเทียบ เพราะจะทำให้ใจไม่เป็นอิสระ ด้านครอบครัว ช่วงนี้คนปีชวดอาจต้องเป็นเสาหลัก เป็นคนกลาง หรือเป็นผู้แก้ปัญหาให้คนในบ้าน แม้จะเหนื่อย แต่ดวงบอกว่าคำพูดและการตัดสินใจของคุณมีน้ำหนักมาก หากใช้สติไม่ใช้อารมณ์ จะช่วยคลี่คลายเรื่องที่ค้างคามานานได้ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นจากการพูดกันตรงๆ อย่างมีเมตตา ด้านสุขภาพ ช่วงนี้ต้องระวังระบบกระเพาะ ลำไส้ และอาการเครียดสะสมที่แสดงออกทางร่างกาย เช่น ปวดท้อง แน่นอก หรืออ่อนเพลียง่าย ควรใส่ใจเรื่องอาหาร การพักผ่อน และลดการคิดมากก่อนนอน หากเริ่มดูแลตัวเองจริงจังในช่วงนี้ สุขภาพจะฟื้นตัวได้ดีในช่วงถัดไป ในเชิงพลังดวง ช่วงนี้เหมาะกับการตั้งจิตอธิษฐานเงียบๆ ไม่ต้องบอกใครมาก ทำบุญเกี่ยวกับการให้โอกาส เช่น ช่วยเหลือเด็ก คนชรา หรือผู้ขาดแคลน จะช่วยเสริมดวงเมตตา ทำให้มีคนยื่นมือช่วยคุณในเวลาที่คุณไม่คาดคิด การไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับปัญญาและงาน จะส่งผลดีเป็นพิเศษ โดยรวมของตอนนี้ ดวงปีชวดกำลังเข้าสู่ช่วงตั้งหลัก แม้ยังไม่ถึงจุดพีคแต่คุณจะเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของความอดทนที่ผ่านมา และเริ่มรู้ว่าควรใช้พลังชีวิตไปกับอะไร หากเดินต่อไปด้วยใจที่ไม่เร่งรีบ ไม่ฝืน และไม่หลอกตัวเอง เส้นทางข้างหน้าจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอน
เมื่อพลังดวงเคลื่อนเข้าสู่ช่วงปลายของต้นปี 2569 คนปีชวดจะเริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างชัดเจน จากเดิมที่ใจวุ่นวาย สับสน และต้องคอยรับแรงกดดันจากหลายทิศทาง ช่วงนี้จิตใจจะเริ่มนิ่ง มีความเด็ดขาดมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้ว่าตัวเองโตขึ้นทางความคิด แม้สถานการณ์รอบตัวอาจยังไม่เปลี่ยนทั้งหมด แต่ทัศนคติและวิธีรับมือของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ด้านการงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนปีชวดเริ่มกล้าตัดสินใจในเรื่องที่เคยลังเล บางคนจะกล้าปฏิเสธงานที่ไม่คุ้มค่า บางคนจะกล้าเสนอความคิดเห็น หรือกล้าเดินออกจากบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป ดวงบ่งบอกว่าการเลือกของคุณในช่วงนี้จะส่งผลระยะยาว หากเลือกด้วยสติไม่ใช่อารมณ์จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของปีนี้ แม้การตัดสินใจบางอย่างจะทำให้คุณต้องเหนื่อยในช่วงแรก แต่ผลลัพธ์จะคุ้มค่าสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการงาน ช่วงนี้จะเริ่มเห็นช่องทางจากคนรอบตัว การแนะนำ การชักชวน หรือการเปิดโอกาสให้ลองทำสิ่งใหม่ แม้ยังไม่มั่นคงเต็มที่ แต่เป็นโอกาสที่มีแนวโน้มเติบโตได้ หากคุณไม่ปิดกั้นตัวเอง ดวงสนับสนุนให้ใช้ความสามารถที่มีอยู่แล้ว มากกว่าการเริ่มจากศูนย์ ด้านการเงิน ช่วงนี้จะเริ่มรู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อย รายจ่ายที่หนักในช่วงก่อนหน้าจะค่อยๆ คลี่คลาย บางคนจะได้เงินคืน ได้เงินตกเบิก หรือได้เงินจากสิ่งที่เคยลงทุนแรงลงไปแล้วก่อนหน้า อย่างไรก็ตาม ดวงยังเตือนเรื่องการใช้เงินตามอารมณ์ โดยเฉพาะการให้รางวัลตัวเองมากเกินไปหลังจากเหนื่อยมานาน ควรให้รางวัลแบบพอดี จะทำให้การเงินไหลลื่นกว่า มีเกณฑ์ได้เงินจากการเจรจา การพูด การต่อรอง หรือการทำข้อตกลง หากใครมีเรื่องเงินค้างคา เช่น ค่าคอมมิชชั่น ค่าจ้าง หรือผลประโยชน์ที่ยังไม่ได้รับ ช่วงนี้เหมาะกับการทวงถามอย่างสุภาพ จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น
ด้านความรัก ช่วงนี้ความรู้สึกของคนปีชวดจะชัดเจนขึ้นอย่างมาก คนมีคู่จะเริ่มเห็นว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้หรือไม่ หากยังรักยังอยากเดินต่อ จะเริ่มปรับตัวจริงจังมากขึ้น แต่หากความสัมพันธ์ใดมีแต่ความอึดอัด ไม่สบายใจ ดวงจะผลักให้ต้องเลือกความสงบของใจตัวเอง บางคู่จะมีการคุยกันตรงๆ ครั้งสำคัญ ซึ่งอาจเป็นทั้งการเริ่มต้นใหม่ หรือการจบอย่างเข้าใจ คนโสด ช่วงนี้จะเริ่มมีเสน่ห์จากความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ความหวือหวา แต่เป็นความนิ่ง สุขุม และจริงใจ คนที่เข้ามามักเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควร ความสัมพันธ์จะค่อยๆ พัฒนาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง หากคุณไม่เร่ง ไม่คาดหวังเกินไป จะมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ด้านครอบครัว ช่วงนี้จะมีการพูดคุย ปรับความเข้าใจหรือแก้ไขปัญหาที่ค้างคามานาน บางเรื่องอาจต้องใช้ความเด็ดขาดของคุณ คนในบ้านจะเริ่มรับฟังความคิดเห็นของคุณมากขึ้น แม้บางครั้งคุณต้องเป็นคนที่เหนื่อยที่สุด แต่ดวงบอกว่าบทบาทนี้จะทำให้คุณได้รับความเคารพในระยะยาว ด้านสุขภาพ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องความดัน ความเครียดสะสม และอาการอ่อนล้าจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ แม้ร่างกายจะดูไหว แต่จิตใจอาจล้าโดยไม่รู้ตัว ควรหาเวลาหยุดอยู่กับตัวเองบ้าง การอยู่เงียบๆ จะช่วยฟื้นพลังได้ดี ในเชิงพลังดวง ช่วงนี้เหมาะกับการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นของเก่า ความสัมพันธ์เก่า หรือความคิดที่ทำร้ายตัวเอง การทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์ การให้อภัย หรือการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนทางใจ จะช่วยเสริมดวงให้ชีวิตเบาขึ้น การสวดมนต์ นั่งสมาธิสั้นๆ ก่อนนอน จะช่วยให้จิตใจนิ่ง และตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยภาพรวมของตอนนี้ คนปีชวดกำลังเดินเข้าสู่ช่วงที่ใจนำทางชีวิตมากกว่าสถานการณ์ภายนอก คุณจะเริ่มเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น และกล้าเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองจริง ๆ หากรักษาความนิ่งนี้ไว้ได้ ช่วงต่อไปของปีจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้น ทั้งในเรื่องงาน เงิน และความสุขใจ
เมื่อพลังดวงเคลื่อนลึกเข้าสู่ช่วงท้ายของต้นปี 2569 คนปีชวดจะเริ่มรับรู้ถึงผลของการตัดสินใจที่ผ่านมาอย่างชัดเจน สิ่งที่คุณเลือกอดทน สิ่งที่คุณเลือกปล่อย และสิ่งที่คุณเลือกยืนหยัด จะเริ่มสะท้อนกลับมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงของการลองผิดลองถูกอีกต่อไป แต่เป็นช่วงของการรับผลและต่อยอดจากสิ่งที่ได้ลงมือทำไว้ก่อนหน้า ด้านการงาน คนปีชวดจะเริ่มเห็นโครงสร้างงานของตัวเองชัดขึ้น บางคนจะได้จัดระบบใหม่ ได้วางแผนงานระยะยาว หรือได้บทบาทที่มั่นคงกว่าเดิม แม้งานอาจยังหนัก แต่จะไม่ใช่งานที่ไร้ทิศทางเหมือนก่อน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความเหนื่อยของตัวเองมีความหมาย มีปลายทางให้เดินไป
คนที่เคยถูกมองข้าม จะเริ่มถูกดึงเข้ามาอยู่ในวงตัดสินใจ หรือได้รับความไว้วางใจให้ดูแลงานสำคัญ อย่างไรก็ตาม ดวงช่วงนี้เตือนให้ระวังความคาดหวังจากคนอื่นที่มากเกินไป บางคนอาจมองว่าคุณไหว จึงโยนภาระมาให้โดยไม่ถามความสมัครใจ คุณต้องรู้จักตั้งขอบเขตให้ชัด ไม่ใช่ทุกอย่างต้องรับไว้คนเดียว การปฏิเสธอย่างสุภาพจะช่วยรักษาพลังชีวิตของคุณ และไม่ทำให้คุณหมดไฟในระยะยาว สำหรับคนที่ทำธุรกิจหรืออาชีพอิสระ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวระยะแรก ลูกค้าเก่า ผลงานเก่า หรือชื่อเสียงที่สะสมไว้ จะเริ่มส่งผลกลับมาเป็นรายได้หรือโอกาสใหม่ แม้ยังไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่เป็นสัญญาณว่าทิศทางที่คุณเลือกเดินนั้นถูกต้อง สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดพัฒนา เพราะดวงยังเปิดให้เติบโตได้อีก ด้านการเงิน ช่วงนี้การเงินจะเริ่มทรงตัวดีขึ้น คนปีชวดจะเริ่มบริหารเงินได้มีสติมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเงินเยอะขึ้นทันที แต่เพราะคุณรู้จักวางแผนและควบคุมรายจ่ายได้ดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เก็บเงินก้อนเล็กๆ หรือเริ่มเห็นเงินออมเป็นรูปเป็นร่าง หากใครเคยมีปัญหาหนี้สิน ช่วงนี้จะเริ่มเห็นทางออก แม้ยังไม่หมด แต่จะไม่อึดอัดเหมือนก่อน ดวงยังเตือนเรื่องเอกสารทางการเงิน สัญญา และข้อตกลงต่างๆ ต้องอ่านให้รอบคอบ อย่ารีบเซ็น อย่ารีบตกลงเพราะเกรงใจ เพราะอาจมีรายละเอียดเล็กๆ ที่ส่งผลระยะยาว หากรอบคอบตั้งแต่ต้นจะช่วยป้องกันปัญหาใหญ่ในอนาคต ด้านความรัก ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคนปีชวดจะชัดเจนและจริงจังมากขึ้น คนมีคู่จะเริ่มเห็นภาพอนาคตร่วมกัน หรือไม่ก็เห็นชัดว่าควรหยุดอยู่ตรงไหน ความรักที่ผ่านช่วงทดสอบมาแล้วจะยิ่งมั่นคง เข้าใจกันลึกขึ้น แต่ความสัมพันธ์ที่ฝืนใจจะเริ่มอึดอัดจนปิดบังไม่อยู่ ดวงบอกว่าความจริงใจต่อตัวเองคือกุญแจสำคัญ อย่าทนเพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง คนโสด ช่วงนี้มีเกณฑ์พบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เข้าใจชีวิต และพร้อมจะค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ร่วมกัน ไม่ใช่ความรักฉาบฉวย แต่เป็นความผูกพันที่ต้องใช้เวลา หากคุณเปิดใจอย่างเป็นธรรมชาติ จะมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ในระยะถัดไป ด้านครอบครัว ช่วงนี้จะมีการตกลง ปรับบทบาท หรือวางแผนเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่นเรื่องบ้าน ที่ดิน หรืออนาคตของคนในครอบครัว คนปีชวดจะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจ ดวงบอกว่าคำพูดของคุณมีพลัง ควรใช้ด้วยความเมตตาและรอบคอบ จะช่วยให้ครอบครัวเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านสุขภาพ ช่วงนี้ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณชัด หากก่อนหน้านี้ฝืนตัวเองมากเกินไป อาจมีอาการอ่อนเพลีย ปวดหลัง ปวดไหล่ หรือระบบย่อยอาหารแปรปรวน ควรหันมาใส่ใจสุขภาพอย่างจริงจัง การปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในช่วงนี้ จะส่งผลดีต่อร่างกายในระยะยาว ในเชิงพลังดวง ช่วงนี้เหมาะกับการทำบุญเกี่ยวกับการสร้างฐาน เช่นสร้างถนน สร้างสะพาน ซ่อมแซมวัด โรงเรียน หรือช่วยเหลือผู้ที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะช่วยเสริมดวงความมั่นคง และเปิดทางให้ชีวิตเดินหน้าอย่างราบรื่น การตั้งจิตอธิษฐานเกี่ยวกับอนาคตในช่วงนี้จะมีพลังเป็นพิเศษ โดยภาพรวมของตอนนี้ คนปีชวดกำลังยืนอยู่บนจุดที่มั่นคงกว่าที่คิด แม้ยังไม่ถึงจุดสุดยอด แต่คุณได้ผ่านช่วงหนักที่สุดมาแล้ว หากรักษาสติ ความรอบคอบ และความจริงใจต่อตัวเองไว้ ช่วงท้ายของต้นปีจะเป็นจุดที่ดวงเริ่มเปิดเต็มที่ และนำคุณไปสู่จังหวะที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน
เมื่อพลังดวงเดินมาถึงจุดสุดท้ายของช่วงต้นปี 2569 คนปีชวดจะเริ่มรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าชีวิตของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม้หลายอย่างอาจยังอยู่ที่เดิม งานยังเป็นงานเดิม คนรอบตัวยังเป็นคนชุดเดิม แต่ภายในใจของคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณจะมองโลกด้วยสายตาที่นิ่งขึ้น ลึกขึ้น และเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น นี่คือผลจากการผ่านบททดสอบตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ ด้านการงาน ช่วงนี้จะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความอดทนที่ผ่านมา บางคนอาจได้รับคำพูดดีๆ การยอมรับ หรือสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว แม้ผลตอบแทนจะยังไม่มาเต็มรูปแบบ แต่ดวงบอกชัดว่าสิ่งที่คุณทำไม่ได้สูญเปล่า ช่วงนี้เหมาะกับการวางแผนระยะยาว ว่าจะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางใดต่อ เพราะหลังจากผ่านต้นปีไปแล้ว โอกาสใหม่จะเริ่มเปิดกว้างขึ้นกว่าที่ผ่านมา สำหรับคนที่กำลังลังเลเรื่องการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เช่น เปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่ หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ ช่วงนี้ยังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจทันที แต่ควรเริ่มเตรียมตัว วางแผนและเก็บข้อมูลให้พร้อม ดวงกำลังพาคุณออกจากช่วงตั้งรับ ไปสู่ช่วงที่คุณจะเป็นฝ่ายเลือกมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ ด้านการเงิน ช่วงท้ายของต้นปี 2569 การเงินของคนปีชวดจะเริ่มนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ยังไม่ถึงขั้นเหลือเฟือ แต่ความตึงมือจะลดลง คุณจะเริ่มรู้สึกควบคุมเงินได้ ไม่ถูกเงินควบคุมเหมือนช่วงก่อนหน้า บางคนจะเริ่มมีเงินสำรอง มีเงินเก็บเล็กๆ น้อยๆ หรือมีช่องทางรายได้ที่ชัดเจนขึ้น ดวงบอกว่าหลังจากนี้หากคุณรักษาวินัยทางการเงินไว้ได้ ฐานะจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นอย่างมั่นคง โชคลาภในช่วงนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกใหญ่ แต่จะมาในรูปของโอกาส การเจรจาที่ลงตัว หรือการได้สิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตมากขึ้น บางครั้งอาจไม่ใช่เงิน แต่เป็นความสบายใจ การคลี่คลายปัญหา หรือการได้ทางเลือกที่ดีขึ้น ซึ่งถือเป็นโชคในอีกรูปแบบหนึ่ง ด้านความรัก ช่วงนี้ความสัมพันธ์จะอยู่ในจุดที่รู้ชัดมากขึ้น คนมีคู่จะเข้าใจกันลึกกว่าเดิม ผ่านทั้งช่วงดีและช่วงหนักมาด้วยกัน หากยังจับมือกันอยู่ แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มีรากที่แข็งแรงมากขึ้น แต่ถ้าบางความสัมพันธ์ต้องจบลง ดวงบอกว่าการจบครั้งนี้ไม่ใช่ความสูญเสีย แต่เป็นการคืนอิสระให้หัวใจ เพื่อให้คุณได้เดินต่ออย่างเบาใจ
คนโสด ช่วงท้ายของต้นปีนี้จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่รีบ ไม่โหยหาเหมือนเดิม คุณจะเลือกความสบายใจมากกว่าความตื่นเต้น ความรักที่เหมาะกับคุณหลังจากนี้ จะเป็นความรักที่ไม่ทำให้คุณเหนื่อย ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น และไม่ดึงพลังชีวิตของคุณไปจนหมด หากมีคนเข้ามาในช่วงนี้หรือหลังจากนี้ จะเป็นคนที่เข้ามาอย่างจริงใจและค่อยเป็นค่อยไป ด้านครอบครัว ความสัมพันธ์ในบ้านจะเริ่มนิ่งขึ้น หลังจากผ่านการปรับตัว การพูดคุย และการทำความเข้าใจร่วมกัน คนปีชวดจะรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่ในจุดที่มั่นคงมากขึ้นในครอบครัว ได้รับความเชื่อใจ และมีบทบาทที่ชัดเจน ดวงบอกว่าความเหนื่อยที่คุณทุ่มให้ครอบครัวในช่วงที่ผ่านมา จะย้อนกลับมาเป็นความอบอุ่นและความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้น ด้านสุขภาพ ช่วงนี้ร่างกายและจิตใจจะเริ่มฟื้นตัว หากคุณหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาการที่เคยสะสมจะค่อยๆดีขึ้น ดวงแนะนำให้รักษาสมดุลชีวิต อย่ากลับไปใช้ชีวิตหนักเหมือนเดิม เพราะร่างกายของคุณได้ส่งสัญญาณเตือนมาแล้ว การดูแลตัวเองในช่วงนี้จะช่วยให้คุณมีแรงกายแรงใจพร้อมรับโอกาสใหม่ในช่วงถัดไปของปี ในเชิงพลังดวง ช่วงท้ายของต้นปี 2569 ถือเป็นช่วงปิดบทเรียนเก่า และเปิดทางใหม่อย่างแท้จริง คนปีชวดเหมาะกับการตั้งจิตอธิษฐานเกี่ยวกับชีวิตในระยะยาว ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือความสำเร็จ แต่รวมถึงความสงบของใจ การทำบุญเกี่ยวกับการให้แสงสว่าง การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผล หรือการให้อภัย จะช่วยให้ดวงเปิดโล่งและดึงสิ่งดีๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยสรุป ดวงปีชวดในช่วงต้นปี 2569 เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากความหนักไปสู่ความมั่นคง จากความสับสนไปสู่ความชัดเจน และจากการอดทนไปสู่การเลือกชีวิตด้วยตัวเอง หากคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยสติ ความจริงใจและความไม่ยอมแพ้ ช่วงต่อจากนี้ของปีจะเริ่มให้รางวัลกับคุณอย่างสมเหตุสมผล และทำให้คุณภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่เคยเป็นมา